สวัสดีค่ะ อ่า มีเพื่อนๆสอบถามมาว่ากระสอบนมเนาะ นมผง นมผงกระสอบใหญ่ อ่า ราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฉพาะยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีตัวอย่างก็เลยจะพามาชมเนาะว่า กระสอบนี้ ราคาเท่าใด แล้วก็เป็นหน้าตาแบบใด มาจ้ามาฟังเบิง นี่นะคะ อันนี้บ่แม่นโฆษณาเด้อจ้ะเพื่อนๆ แม่แอลพามาชม ว่าอ่า เนี่ยค่ะ กระสอบใหญ่เนาะ เป็นยี่ห้อนี้เด้อจ้า นี่ค่ะ ยัง ยังคาร์บ ออปติมาค่ะนะ พี่น้อง นี่เด้อ เป็นหน้าตาแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ยี่สิบกิโลเด้อจ้ะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะ ณ วันนี้นะจ๊ะ ที่ถ่ายทำนี่เนาะ วันนี้วันที่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดเนาะ แม่นบ่ แม่น มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยเด้อจ้ะ เพื่อนๆ ยี่สิบกิโล นี่จ้ะ นี่เป็น เอ่อ ถ้วยที่ เพิ่นเอาตวงนะจ๊ะ ตวงจ้ะ นี่ ถังนม ถัง การตวงกับ น้ำ น้ำนา อ่า น้ำข้นทะ ใดล่ะฮะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่ง นี่จ้ะเพื่อน ถังนี่จ้ะ ถังเบอร์ใดล่ะฮะ อ่า เบอร์ใด บ่มีเบอร์ ประมาณนี้แหละจ้ะ ถังประมาณนี้เด้อ นี่ถัง ถังประมาณนี้ล่ะ เอาน้ำใส่ นี่จากที่ประสบการณ์แม่แอ๋วเคยเฮ็ดมาเนาะ แม่แอ๋ว อ๋อ แม่แอ๋วจะสาธิตให้เบิ่งจักหน่อย สำหรับผู้ที่บ่เคย เคย อ่ะ ได้เห็นคลิปเก่าๆที่แม่แอ๋วทำเนาะ นี่ น้ำสองขัน นี่จ้ะ น้ำสองขัน ประมาณข้อมือนี่ ถ้าเทียบข้อมือนะ ก็สองขีด น้ำก็สองขัน นมก็สองโจก เด้อพี่น้อง นะ สองโจก นี่นมก็สองโจก นี่เด้อ นี่เด้อจ้าพี่น้อง ก็ตัก นมผงนี่ หาซื้อได้ที่ไหนก็มันก็จะเป็นศูนย์นมเนาะ เขาเพิ่นเอิ้นศูนย์นมพี่น้อง โคนม ศูนย์โคนม ชื่อเต็มเต็มมันว่าจั่งใด แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าศูนย์นม ศูนย์นมนะ นี่จ้ะ ตักขึ้นมา นี่ นี่นมผง ก็ไปละลายน้ำเลย ละลายน้ำให้ งัวน้อยกิน นี่ นี่แหละจ้ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆที่สอบถามมาได้จ้ะนี่เด้อ นี่ นี่มันก็จะมีฝุ่นจักหน่อย นี่หน้าตาแบบนี้จ้ะ หน้าตาของ มันก็จะมีหลายยี่ห้อเด้อจ้ะเพื่อนๆ มียี่ห้อที่ถูกกว่านี้ก็มีจ้ะ เขาจะเอามาให้เป็นทางเลือก แล้วแต่งบผู้ใดเนาะจ้ะเนาะ ก็ ไปเบิ่งไป ถ้าอยู่ใกล้ศูนย์นมเนาะ ศูนย์โคนม เสิร์ชใน เอ่อ Google เนาะ ศูนย์โคนมใกล้บ้านนะ อ่า สหกรณ์โคนมเนาะ ชื่อเต็มก็อาจจะประมาณนั้นจ้ะ เสิร์ชเบิ่งหาเบิ่งใน Google ก็ไปซื้อเลยจ้ะ บ่ได้เป็นสมาชิกก็ซื้อได้เพิ่นก็มีจำหน่าย ให้คือกันจ้า ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ